เมื่อทารามองว่าการเล่นเกมกับคนอย่างน้ำบางทีมันก็ต้องปล่อยให้มันชนะบ้างเราจะได้รู้ว่าน้ำนั้นต้องการอะไรกันแน่ซึ่งวีรินก็ยังคงกังวลเพราะไม่รู้เลยว่าสีน้ำกับจารึกเขาจะทำอะไรกับสยามรพีอีกบ้างนั่นจึงทำให้ทาราฉุกคิดตามและหาทางรับมือกับคนพวกนั้นให้ได้ ส่วนมหาสมุทรที่เริ่มไม่ไว้ใจพ่อและแม่ของตัวเองเขาจึงออกมาคลายเครียดที่ผับและดื่มจนเมาหนักดื่มเท่าไหร่ก็ยังไม่พอสักทีเขาจึงเรียกพนักงานให้เอาเหล้ามาเพิ่มอีกทำโวยวายเสียงดังออกมาจังหวะนั้นก็มีใครบางคนทำทีเข้ามาเพื่อหวังจะทำอะไรบางอย่างจนทำให้มหาสมุทรถูกวางยาจนไม่ได้สติซึ่งเป็นฝีมือของคีตะที่สั่งให้คนมาจัดการกับมหาสมุทรหวังทำลายชื่อเสียงของคนในตระกูลรพีธาดา วันต่อมาสีน้ำที่หายดีแล้วหวังจะเข้ามาทำงานตามปกติแต่กลับถูกทาราสั่งห้ามไม่ให้สีน้ำเข้าประชุมบอร์ดโดยบอกไปว่าต่อไปนี้สีน้ำจะไม่อยู่ในบอร์ดบริหารเวลาประชุมบอร์ดเธอไม่ต้องเข้า สีน้ำการละครก็แซงเสียใจต่อหน้าทุกคนที่เธอไม่ได้เข้าประชุมบอร์ดเพื่อหวังจะล้วงความลับของสยามรพีไปบอกกับจารึก ไม่เพียงเท่านั้นสีน้ำยังคงเข้ามาขอพบกับมานิตที่เคยเซ็นยกมรดกให้กับเธอแต่ว่าตอนนี้มานิตตาสว่างแล้วเพราะรู้จักทาราแล้วว่าสีน้ำมีโอกาสที่จะเป็นสายให้กับจารึก นั่นจึงทำให้มานิตรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่เขาเคยเอ็นดูและเชื่อใจสีน้ำเหมือนเป็นคนในครอบครัวที่เคยคิดว่าเธอเหมาะสมที่จะขึ้นมาบริหารบริษัทแทนทารา แต่กลับคิดผิดและเซ็นยกมรดกให้กับลูกสาวของเขาแทน สีน้ำที่หวังจะทำให้มานิตเชื่อใจเธออีกครั้งจึงบอกไปว่าคุณอาฟังน้ำก่อนนะคะคุณอา คำพูดของสีน้ำกลับทำให้คนของมานิตเข้ามากั้นตัวไม่ให้น้ำเข้าไปหามานิตได้อีกมานิตที่ผิดหวังมากจึงบอกไปว่ากลับไปเถิดน้ำไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาเจอกันอีก น้ำแซงเสียใจตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จต่อหน้ามานิตเพื่อหวังทำให้คุณอามานิตใจอ่อน แต่ก็ไม่เป็นผลจึงทำให้สีน้ำต้องเป็นฝ่ายยอมกลับไป ส่วนจอมขวัญเมื่อทราบข่าวบางอย่างเกี่ยวกับจารึกจึงรีบมาบอกกับวีรินรวมถึงทะเลกับมหาสมุทรที่ยืนอยู่ตรงนั้นไปว่าโครงการเฮเว่นของคุณจารึกถูกระงับการก่อสร้างจนกว่าจะผ่านการตรวจสอบค่ะ ทำเอาวีรินสะใจอยู่ไม่น้อยที่พวกศัตรูโดนเล่นงานคืนบ้างเวรกรรมตามทันแบบติดจรวดจริงๆส่วนจารึกก็หัวเสียเป็นอย่างมากหลังจากที่รู้ว่าโครงการเฮเว่นของเขาถูกระงับการก่อสร้างจึงพานโวยวายขึ้นมาว่าโคตรชั่วเลยมันหาเรื่องกันชัดๆลูกน้องของจารึกก็รายงานว่าเพื่อนผมที่ทำงานอยู่ที่นั่นมันบอกว่ามีคนไปร้องเรียนครับเดินทัพที่ได้ยินแบบนั้นก็เสนอไอเดียกับพ่อของเขาไปว่างั้นเรากดดันกลับมันเลยไหมครับ จารึกมองหน้าเดินทัพที่ครั้งนี้ดูจะมีไอเดียที่ฟังเข้าหูเขาขึ้นมาบ้าง ส่วนวีรินก็แอบเข้าไปค้นหาข้อมูลในห้องของสีน้ำจนได้เจอหนังสือรุ่นสมัยมัธยมปลายของสีน้ำและได้เห็นสีน้ำถ่ายรูปคู่กับนักเรียนชายคนหนึ่งที่เธอขีดหน้าทิ้งราวกับว่าแค้นกันมาตั้งแต่ในอดีตซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่ก็แฟนเก่าสมัยมัธยมของสีน้ำก็เป็นได้ทำให้วีรินยิ่งสงสัยในตัวของสีน้ำมากขึ้น วีรินจึงคิดที่จะอยากสืบหาว่าผู้ชายคนในรูปคนนั้นเป็นใครกันแน่ และมีความเกี่ยวข้องอะไรกับคนในตระกูลรพีธาดาบ้าง ส่วนสีน้ำเองก็มีความหลังที่ฝังใจเจ็บแค้นกับคนในตระกูลรพีธาดาเธอจึงบอกกับชายที่อยู่ตรงหน้าไปว่าน้ำจะพังชีวิตของพวกมันทุกคนซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชายที่อยู่ในรูปสมัยมัธยมของน้ำก็เป็นได้และผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าน้ำคนนี้ก็คือคีตะที่ร่วมมือกับสีน้ำนั่นเอง แม้สีน้ำจะรู้ว่าป้าใหญ่รู้เรื่องที่เธอเป็นสายให้กับจารึกแล้วแต่เธอก็ยังคงไม่ยอมแพ้และหวังจะแก้แค้นทำลายทุกคนในตระกูลรพีธาดาให้ได้ ส่วนทาราก็ยอมให้สีน้ำอยู่ใกล้กับเธอเพื่อที่จะคอยจับตาดูว่าสีน้ำแอบทำอะไรบ้างจนทาราได้เหลือบไปมองนอกหน้าต่างเห็นสีน้ำกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่ด้วยสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดสีน้ำได้ส่งข่าวบอกกับจารึกว่าทารารู้เรื่องที่เธอเป็นสายให้กับจารึกแล้ว และเป็นคนจัดการทำให้โครงการเฮเว่นต้องถูกระงับการก่อสร้างด้วยทาราพยายามสังเกตพฤติกรรมของสีน้ำที่มีท่าทางมีพิรุธก็พอจะเดาได้ว่าสีน้ำกำลังคุยอยู่กับใครส่วนวีรินก็ยังคงเป็นห่วงความปลอดภัยของทาราจึงบอกไปว่าถ้าเกิดสีน้ำเป็นสายให้กับคุณจารึกจริงๆเนี่ยพี่ใหญ่อยู่ใกล้กับน้ำแบบนั้นมันจะเสี่ยงเกินไปนะคะ ทาราจึงบอกไปว่าถึงเสี่ยงแค่ไหนฉันก็จะทำเพื่อเอาผิดคนที่มันเข้ามาทำลายสยามรพีของพวกเรา ส่วนคีตะก็ยังคงหลอกล่อหวังรวบรัดมุกดาวให้ได้ เขาเข้ามาเกลี้ยกล่อมมุกดาว หลังจากที่เธอเป็นกังวลเกี่ยวกับยอดขายที่ร่วมหุ้นกับบริษัทของคีตะ ที่มันไม่คืบหน้าไปไหนเลย เธออยากจะสร้างผลงานให้แม่ยอมรับในตัวของเธอเร็วที่สุด คีตะจึงโน้มน้าวให้มุกดาวดื่มเครื่องดื่มบางอย่างเพื่อคลายเครียด แต่มันกลับทำให้มุกดาวหลับไปต่อหน้าต่อตาของคีตะ มุกดาวถูกวางยา คีตะจึงถือโอกาสนี้อุ้มมุกดาวพาเข้าไปในห้อง หวังจัดฉากสร้างสถานการณ์ว่ามุกดาวมีความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ส่วนสีน้ำก็บินไปหาเดินทัพถึงที่สิงคโปร์ตามที่เคยบอกกันไว้ เดินทัพที่รู้ว่าคนรักของเขากำลังเอาตัวเข้าไปเสี่ยงกับอันตรายก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมา เดินทัพรู้สึกสงสารคนรักเป็นอย่างมาก จึงบอกไปว่า ผมไม่อยากให้ใครทำร้ายน้ำ น้ำการละครก็ทำเสแสร้งเปรียบเปยบอกไปว่าทัพน่ะเป็นลูกของคุณจารึก เขาไม่กล้าทำอะไรทัพ แต่น้ำน่ะเป็นแค่ลูกเมียน้อย ทัพจึงเข้ามาปลอบใจน้ำว่าน้ำไม่ต้องกลัว เขาจะปกป้องน้ำเอง น้ำรู้สึกซาบซึ้งในความรัก ความห่วงใยของเดินทัพ จึงพยายามแสดงความรักด้วยการค่อยๆเข้าไปบรรจงจูบเขาอย่างอ่อนโยน จนทำให้เดินทัพเผลอเคลิบเคลิ้มไปกับเสน่ห์รสจูบของน้ำที่พยายามทำให้เขาเชื่อใจว่าเธอรักเขาจริง โดยที่เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นสายให้กับจารึกพ่อของเขาอยู่ และสีน้ำก็ยอมทำทุกทางเพื่อทำลายคนในตระกูลรพีธาดาไม่ต่างกับจารึกที่มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามนะครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ